ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แต่งรถคอก อี พี ที่ สิบเก้า นะฮะ เป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด กว้าง เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ขอบ สิบแปด เพลาเอล เอส ซี เดิมๆเลยนะครับ ท้ายแซมเลดนะครับผม รั้ว สิบ ลูกครึ่งนะครับ แซมเลดนะครับ โช้คไขว้ สี่ต้นนะครับ น็อตตะเข็บเดิมหมดนะครับ เห็นไหม แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ รถเดิมทั้งคันนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับแต่งรถคอก อี พี ที่ สิบเก้า นะฮะ ต้องเรียนว่าห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานนะครับ คันนี้มาพบกับ Toyota Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก นะครับ รถคันนี้นะครับ ออกป้ายแดงนะครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะฮะ และตัวถังเดิมๆทั้งคันนะครับ ก็มีแค่ตกแต่งชุดบรรทุกนะครับ เป็นชุดบรรทุกเพลาลอยนะฮะ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูรอบๆรถก่อนแล้วกันนะฮะ มีการจัดทรงลงล้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดกันทีละจุดเลยนะครับ ด้านหน้าแน่นอนครับ ลูกเป็นกระจังหน้าเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ไฟหน้าเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้มีการลงล้อแม็กมานะครับ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด กว้าง เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ก็ถ้าดูจากระยะของซุ้มล้อแล้วนะฮะ อ่า คันนี้โหลดไปประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ ไฮลักซ์อยู่ครบหมดนะฮะ สีขาวเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้มีการตกแต่งชุดบรรทุกนะครับ เป็นเพลาเอลนะครับ เพลาเอลแท้เฟืองเอลนะครับ กระทะบรรทุกเป็นของตอช่างกลนะครับ ส่วนยางแน่นอนครับ สาวกรถคอกเพลาลอยก็ต้องเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะฮะ สองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ เชสซีสวยนะครับ เชสซีเดิมๆเลยนะฮะ มานะครับ เชสซีเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบก็น่าจะต้องใส่กันนะครับ สับท้ายแซมเลดนะครับผม แล้วก็เป็นรั้วสิบลูกครึ่งนะครับ แซมเลดนะครับผม ด้านล่างนะครับ ผมก็ใส่แหนบนะครับ ชุดล่างเนี่ยครับ ข้างละสิบตัวนะครับ แล้วก็โช้คไขว้สี่ต้นนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ คานโช้คทำเป็นสีฟ้านะฮะ ยางอะไหล่ครบหมดนะครับ ล้อก็เป็นล้อสีทองแบบนี้เลย ดุมแดงนะครับ ส่วนใหญ่รถที่บ้านจะเป็นดุมแดงนะครับแล้วรั้วแซมเลสแซมชิ้นไหนบ้างแน่นอนครับ ชิ้นท้ายเนาะชิ้นนี้นะครับ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นบนนะครับ กันศาสตร์นะครับของ Hilux Revo นะฮะครับตัวนูน Hilux อยู่ครบหมดนะฮะภายในคันนี้แน่นอนครับว่าถ้าเป็น สองจุดสี่ ตัว J ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นภายในกระจกมือหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะครับ เบาะหนังแบบนี้ ภายในสวยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า เชื่อมต่อระบบบลูทูธมีครบหมดนะฮะ รถสวยเลย แม่แรงครบหมดนะครับ แม่แรงเครื่องมือนะฮะ ก็จะมี แอร์แบ็กคู่ครับทางซ้ายหนึ่งใบ แล้วก็ทางขวาหนึ่งใบนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะยังเป็นห้าเกียร์อยู่นะครับ ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะเป็น สองจุดสี่ห้า เกียร์นะครับ แต่ถามว่าขับดีไหม ผมว่าขับใช้งานค่อนข้างดีเนาะ น็อตตะเข็บเดิมหมดนะครับ เห็นไหมฮะ น็อตไม่เคยมีการขยับไขนะครับ ตะเข็บประตูเห็นไหมฮะ เดิมหมดนะครับ ไป เราไปดูด้านซ้ายกัน แน่นอนว่าประตูด้านซ้ายครับ ก็สติกเกอร์อยู่ครบ กันศาสตร์มีครบหมดนะครับ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะฮะ เบาะหนังสีดำแบบนี้ ตั้งแต่โรงงานนะครับ คันนี้เพิ่งจะถ่ายน้ำมันเครื่องไปวันนี้เลยนะครับ วันที่เจ็ดเดือนสามปีหกห้าวันนี้เลยนะครับ ครั้งต่อไปก็ถ่ายตอน สองแสนกับอีก ห้าพัน กิโลนะครับ ตอนนี้แสนห้า แสนเก้าห้านะฮะ หลังเบาะก็ครบหมดนะครับ เครื่องมือแม่แรง เห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยนะฮะ ที่เราได้จัดทรงเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าทรงค่อนข้างจะตรงเลยนะครับ ค่อนข้างจะตรงเลยนะครับ ทรง หน้าหลังแทบจะเท่ากันเลยนะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ก็คือใช้งานบรรทุกได้ปกติเลย เรามาดูภายในห้องเครื่องกัน แน่นอนครับว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ ฝาเครื่องของ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด เนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างที่บล็อกเครื่องเฉยๆ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ชมนะครับว่าฝาเครื่องของ สองจุดแปด ก็เหมือนแบบนี้เปียบเลยนะครับ ก็จะมีสิ่งสกปรกฝุ่นอยู่บ้างนะครับ แน่นอนว่าผมก็จะรีวิวตามแบบฉบับเดิมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมแบบเรียวๆกันเลยนะฮะ ว่าเห็นไหมครับ สิ่งสกปรกที่ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ รถเดิมทั้งคันนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นความสกปรกอยู่บ้างนะฮะ รถปี สองพันสิบหก นะครับ สติกกงสติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะฮะ รถเจ้าของค่อนข้างจะใช้ดีเลยแหละนะครับ เจ้าของเดียว มาดูด้านท้ายกันนะครับ กออากาศนะครับ ก็จะเห็นนะฮะ เห็นไหมเห็นฝุ่นไหมครับ ก็จะเห็นฝุ่นบ้างเนาะ นี่นะครับ เป็นแค่ฝุ่นเท่านั้นนะครับ ก็หม้อนงหม้อน้ำนะครับ เดิมหมดนะครับ ก็จะมีแบบเลอะๆบ้างนะครับ แอล อาร์ นะครับ เห็นไหมครับ เห็น อาร์ ไหมฮะ นะครับ อยู่ครบหมด รถเดิมทั้งคันนะครับ ดูให้ดูตะเข็บทีละจุดเลยนะครับ ตะเข็บไหมครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ติ๊กกงสติ๊กเกอร์ ตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรง Toyota ครบหมดนะฮะ เม็ดรอยอาร์ครบหมดนะครับ น็อตไม่เคยมีการขยับไขนะครับ จะจิกให้ชม เห็นไหมครับ จะเป็นรอยจิกนะฮะ ของตัวซีลกาวตะเข็บยังเดิมอยู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับรถคอกตอนเดียวไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะฮะ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อคิดเห็นติชมใดๆนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมและพบกันครั้งหน้านะครับกับแต่งรถคอก อี พี ถัดไป อี พี ที่ยี่สิบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ